ต้อนรับสู่แทรกเตอร์โอมครับวันนี้เรามาอยู่กับ Ford หกหก หนึ่งศูนย์ครับทุกคนกับตัวตัดหญ้าแบบใช้โซ่แต่ว่าตอนนี้แปลงเป็นใบมีดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู น้องเดี๋ยวแป๊บนึง อ่านี่เดี๋ยวมาดูกันอันนี้ก็คือตัวใช้โซ่แบบตัวแรกนี่น้องตั้มของเราครับ คนคิดค้นนี่คือแบบใช้โซ่แบบแรก นี่ แล้วตอนนี้คิดใหม่จำใหม่กลายเป็นใส่ใบมีดได้ นี่ทำแบบคานเสริมขึ้นมาใช้ได้แบบสองระบบถ้าเกิดใครจะใส่ใจโซ่ก็ใส่ได้ตรงนี้เป็นน็อตสามตัวเป็นเสาเป็นโซ่ออกมา
แล้วก็ถอดน็อตสองตัวนี้แล้วก็ดึงออกมาเลย
อ่าตอนน็อตสองตัวดึงออก แล้วก็ตอนนี้ถ้าเกิดจะบดทางปาล์มก็คือ ใส่แบบตัวใบมีด
ใส่กลับไปแล้วก็ใส่น็อตข้างละสองตัว
อืม นี่ ถ้าใครจะใช้โซ่แบบนี้ได้เออเนี่ยก็คือเป็นโซ่แบบนี้แล้วตั้มก็เอาเสริมมาตรงนี้เป็นตัวใบมีดเหมือนข้างล่างแบบนี้อ่า โอเคเดี๋ยวเรามาบดทางปาล์มกัน ไปบดทางปาล์มกันทุกคน ไปดูว่าจะเป็นยังไงครับ แต่ที่รู้คือ Ford หกหกหนึ่งศูนย์แรงอยู่แล้ว สตาร์ทเครื่องติด พี ที โอ แล้วไป อ้าวแปลงไปอย่างไว กระจุยกระจายกระจุยกระจาย เปลี่ยนจากใบมีดเป็นโซ่ เอ้ยเปลี่ยนจากโซ่เป็นใบมีด ไปครับกลมบนไปเลยจริงๆเราจะไม่ตัดแบบนี้นะทุกคนเราจะตัดขวานก่อนนะรอบแรกนะแต่อันนี้เราอยากลองกันแบบโหดๆ บดกระบดบดกระบด ดูครับเหยียบบนไปเลย หนามหนามหนามไป เอ้ยโคตรโดด อืมโหดเกิน อือหือ บทไม่เหลือฟอร์ดนี่ พี ดี โอ แรงม้ามันเยอะจริงว่ะ เหยียบมาแล้วหนาม รวมมาแล้วครับ แล้วทางปาล์มสูงนะทุกคนแปลงนี้ไม่เคยบดเลยนะผมบอกไว้ บด อืมไม่เหลือ เอ๊บ ไปลูกไป โอ้โหกลวมเลยนะทุกคน ทางหนานะหนามาก ไหวเปล่า ไหวเปล่า ทดลองกันแบบโหดๆครับจะอยู่หรือจะพัง อือหือ ปลวกปลวกปลวกก็ไม่เหลือ อือหือ สุดเกิน มันก็ใช้ได้ไม่ต่างกับคานตรงเลยนะตั้มนะ เออไอ้นี่เราดีเราอยากจะใช้โซ่วันไหนก็ได้เออเป็นใบมีดวันไหนก็ได้
รู้ว่าเรา เราถอดออกได้เราใส่เข้ากลับได้นะ
เออใช่ใช่ใช้ได้สองระบบ
เออใช่ครับเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งได้
รวมไปแล้ว รวมไปแล้ว แรง นี่ครับไม่เหลือเลยครับทุกคนจากทางกองทางหนาๆ ปลวกครับตรงนี้ปลวก บด ไม่เหลือ ไป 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 โอโดด เออ ไป อือหือ ไม่เหลือเลยครับจากกองทางสูงๆตอนนี้ เรียบเนียน เสมอเหมือนไม่มีทางปาล์มเลยครับ นี่ จากกองทางสูงๆทุกคนดูนะ บดได้นะครับใช้ได้นะทุกคน น้องมันเก่งมากเลยครับคิดค้นแบบนี้โอ้สุดยอด โอเคมาเรามาดูใต้ตู้กัน นี่ ล็อกลิฟต์เรียบร้อย นี่ แบบใบมีดเฮ้ยใช้ได้เลยว่ะตาม
ลุ้นลุ้น สภาพยังโอเคอยู่พี่
เออ
แต่ว่าถ้าแบบของแบบของจริงมันตรงนี้จะมีที่ตัดหญ้าด้วยนะครับแต่นี่พอดีของผมยังไม่ได้ใส่
อ่า อืม
ใช่ใช่
อืม
อ๋อเป็นตรงนี้เราต้องนี้โอเค
ใช้ได้เลยแบบนี้ทุกคนใครอยากจะใช้โซ่ก็ได้หรือแบบใช้ใบมีดก็ได้
ก็คือสั่งไปชุดแบบนี้ครับอันนี้ไม่ต้องซื้อไปเพราะว่าทุกคนมีอยู่แล้ว
เออ อืมใบมีด เฮ้ยเมื่อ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 ก่อนโซ่ขายเท่าไหร่นะห้าพันรวมส่งแล้วแล้วตอนนี้ถ้าเกิดขายชุดเนี้ย
โซ่ห้าพันครับใช่ อันนี้อ่าประมาณเจ็ดพันห้ารวมส่งครับแต่ว่า
เท่าไหร่ เจ็ดพันห้ารวมส่ง
ค่าส่งก็เกือบห้าร้อย
อืมอืมอืม
ใช่ใช่
เจ็ดพันห้ารวมส่งก็ได้อยู่นะถ้าเราไปซื้อดาบเดิม เค เอ็ม ที มันก็ประมาณเจ็ดพันนะ
เจ็ดพันกว่าโอ้เจ็ดพันกว่าใช่ไหมครับ
เออ อืม หกเจ็ดพันเหมือนกันนะอันนี้ใช้ได้ทั้งแบบโซ่แล้วก็แบบอ่าใบมีด ตัวเนี้ยครับของคนไทยต้องช่วยสนับสนุนช่องทางขายทางไหนบ้างตั้ม
สั่งผ่านแทรกเตอร์โฮมอ่าเหลือเจ็ดพันครับส่งฟรีส่งฟรี
<laughs> ใหญ่เดี๋ยวไม่ได้กำไรคนเราทำสิ่งประดิษฐ์มันต้องมีกำไรอยู่แล้วทำเออ
<laughs>
ช่องทางไหนบ้างมีเพจไหม
อ่ามีเพจครับมีอ่า
เพจอะไรบ้าง
TikTok อ่าค้าขายหลายอย่างครับทำคุณลุงฟอร์ดอยู่แล้วก็เป็น
อ่าชื่อคุณลุงฟอร์ด
ใช่
เพจก็คุณลุงฟอร์ด
เพจคุณลุงฟอร์ด
อ่า
กับใบสู้ตัดหญ้า
อืม
ใช่ครับ
แค่อยากจะ
แต่หลักๆจะเป็นใบสู้ตัดหญ้าในเฟซ search คำว่าใบสู้ตัดหญ้าได้เลยครับ
อ่า ที่ทำก็คือเฉพาะตู้ตัดหญ้า เค เอ็ม ที แล้วก็ฮุย
อุ้ยครับ
ซี เอ็ม ที ก็ใส่ได้
ซี เอ็ม ที ก็มีครับแล้วก็มัน
แต่ว่าต้องต้องเป็นตัวเมตรหกสิบ
มันมันจะมีอ่าแบบรุ่นแบบที่มันเป็นเฟืองเหมือนตาช้างแต่ไม่ใช่ตาช้างครับพวกนี้ก็ทำได้เหมือนกันครับ
อ่า
ใช่ใช่
อ๋อ
ก็คือทำได้เกือบทุกเกือบทุกรุ่นครับยกเว้นตาช้าง
สำหรับรุ่น อืม
ใช่ใช่
ก็ลองติดต่อมันที่เพจคุณลุงฟอร์ดแล้วก็ TikTok คุณลุงฟอร์ด นะทุกคนนี่ฝีมือคนไทยครับต้องช่วยกันสนับสนุนครับคนไทยโอเคคลิปนี้ก็พามาดูการ test นะครับ สูตรยาแบบใช้โซ่ครับแปลงมาเป็นใบมีดบดทางปาล์มสุดยอด